คุณไปดูเถอะไอเหรียญบล็อกนี้นะเหรียญไหนก็แล้วแต่โอมันจะเฉียงลงอย่างนี้เห็นป่ะ นี่มันเฉียงลงอย่างนี้ เนี่ยขึ้นไปเป็นจั่วจะบอกขึ้นไปเป็นจั่วก็ได้ นะ ไอ้นี่กลมบล็อกเลย ซึ่งรอยเก่ายังอยู่เลยโอเนี่ยไอ้รอยเหรียญเก่าเนี่ยขึ้นไปเป็นจั่วเนี่ยเห็นไหม ยังอยู่เลยเนี่ยเนี่ยรอยถอดเหรียญเก่าเนี่ยถูกป่ะ
อืม
เออเนี่ยไอ้รอยเหรียญเก่ามันคืออยู่ตรงนี้ นี่พระคนละเส้นรอบวง บอกตัวตัดเดียวกันมึงไม่ได้ออกมาจากรูเดียวกันนี่ไงอะ เออ นะมึงคนละเส้นรอบวงนี้ไม่ออกมาจากรูเดียวกันเหรอ ออกมาจากรูเดียวกันน่ะอันไหนเป็นรูปดาวก็ต้องเป็นรูปดาวใช่ไหมโอ
อ่า
อันไหนเป็นดอกไม้ก็เป็นดอกไม้ โอริโอยังแทบจะเท่ากันเลย เอาสมองสมองไปทิ้งไว้ไหนหมดนะไอ้คอมเมนต์พวกเด็กติดเกมเนี่ยไม่ได้สนใจหรอกแต่ไอ้พวกเซียนพระเนี่ยมันเอาสมองไปทิ้งไว้ไหนวะโอ
มันตามรูป
แต่ไม่มีใครเคยสอนเรื่องเส้นรอบวงไงอันเนี้ยมันความรู้ของคนที่เขาดูพระเป็นที่แบบว่าพลิกมานะสามวิสองวิรู้เลย ไอเราดูพระห้าวิมานั่งหัวเราะฟราย ถูกป่ะมาเถอะพระเนี่ยนะเขามีวิธีดู เหมือนดูคนก็ดูปูนปั้นน่ะ ไอที่ดูนานน่ะ ถูกป่ะมันไม่เทพหรอก นี่เห็นป่ะ มัน ขนาดนี้แล้วเอาอย่างนะโอไอเหรียญเนี้ยผมจะบอกให้ บอกว่าสร้างทีหลังแล้วตัวตัดเส้นรอบวงมันตรงกับอะไรบ้าง ตรงกับศูนย์แปดผ่าปากก็ไม่ตรง ตรงกับศูนย์แปดไม่ผ่าปากก็ไม่ตรงตรงกับหลังอักษรประดิษฐ์ก็ไม่ตรง นะมันมีตรงกับของมันอยู่อันเดียว พอแทนมีไหมมาเนี่ยผมทำให้ดูกี่ครั้งกี่ครั้งก็เหมือนเดิมเนี่ยมา จะให้ไปส่องอะไรนานเสียเวลา นี่ พระบ้านผมเนี่ย หรือพระที่ไหนก็แล้วแต่เดี๋ยวพาไปดูมา เออมาคุยเรื่องข้อมูลดีกว่าไม่ต้องไปคุยเรื่องอื่นเลอะเทอะเละเทะหรอก นะไอ้นิสัยแบบนั้นหลายวันใช้มาแล้วไป คุยกันเรื่องความรู้ดีกว่า ไปไปบอกลูกพี่เองมานะ เออ ไอ้คำว่าเส้นรอบวงอ่ะคือมันผ่านจากตัวตัดเดียวกันเนี่ย คุณเห็นไหม เดี๋ยว
ครับ
หูมันกลม
อืม
เนี่ยมันออกมาจากช่องเดียวกันถูกป่ะ
ใช่
จากกี่เหรียญที่เป็นเหรียญแท้หูมันก็กลม เออเนี่ยเห็นไหม มันเหมือนกันหูมันกลม หูมันกลม เนี่ย หูมันกลม นี่เขาเรียกว่าเส้นรอบวงเนี่ยไอ้เส้นเนี่ยเขาเรียกเส้นรอบวงรู้จักไหม เออเห็นมึงนั่งหัวเราะเส้นรอบวงกันกูจะปวดประสาทเอา ขออภัยพูดไม่เพราะ เนี่ยเขาเรียกเส้นรอบวงจำกันไว้ นี่ เออ ดังนั้นพอเวลาเหรียญเก๊เนี่ย เนี่ยหยิบมาปุ๊บเนี่ย เห็นไหม เนี่ย ฝั่งเนี้ยมันยืดขึ้น พลิกหลังมานะคนที่เนี่ยพลิกหลังมาปุ๊บเนี่ย เนี่ยคนละเส้นรอบวงเนี่ยเขาวางแล้ว เขาไม่มาส่องส่องดูตัวตัดหรอกเขาวางเขาเอาเวลาไปดูพระองค์อื่น ไม่ต้องซีเรียสเลยผมหายสงสัยในตัวผู้หลักผู้ใหญ่ในสมาคมแล้ว นะไม่ต้องมาไม่คราวนี้ไม่ต้องมาแอปอะไรกันแล้ว เออ เห็นป่ะเจอเหรียญหยิบมาปั๊บเป็นไงโอ นี่เดี๋ยวอันนี้มีนะพิเศษพิเศษให้ หูยืด เห็นป่ะยืด ยืดยืดไปนี่คืออะไรโอ
เก๊ดิครับ
คนละเส้นรอบวง พระมันคนละเส้นรอบวงจะบอกว่าตัวตัดเดียวกัน ไม่มีวัวปน
ดูดูคอเหรียญได้ไหมมันจะยืดขึ้นไป
นี่ไม่ไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรก็เชื่อ ไอดอลคุณไป เอฟ ซี คุณไปก็ดีงามพระรามเจ็ด นะแต่ที่ผมพูดเนี่ยพูดให้คนเข้าใจ เห็นไหม คุณไปดูเถอะไอเหรียญบล็อกนี้นะเหรียญไหนก็แล้วแต่โอมันจะเฉียงลงอย่างนี้เห็นป่ะ
อืม
นี่มันเฉียงลงอย่างนี้ เนี่ยขึ้นไปเป็นจั่วจะบอกขึ้นไปเป็นจั่วก็ได้ นะ ไอ้นี่กลมบล็อกเลย ซึ่งรอยเก่ายังอยู่เลยโอเนี่ยไอ้รอยเหรียญเก่าเนี่ยขึ้นไปเป็นจั่วเนี่ยเห็นไหม ยังอยู่เลยเนี่ยเนี่ยรอยถอดเหรียญเก่าเนี่ยถูกป่ะ
อืม
เออเนี่ยไอ้รอยเหรียญเก่ามันคืออยู่ตรงนี้ นี่พระคนละเส้นรอบวง บอกตัวตัดเดียวกันไม่ได้ออกมาจากรูเดียวกันนี่ไงอะ เออ นะมันคนละเส้นรอบวงนี้ไม่ออกมาจากรูเดียวกันเหรอ ออกมาจากรูเดียวกันน่ะอันไหนเป็นรูปดาวก็ต้องเป็นรูปดาวใช่ไหมโอ
อ่า
อันไหนเป็นดอกไม้ก็เป็นดอกไม้ โอริโอยังแทบจะเท่ากันเลย เอาสมองสมองไปทิ้งไว้ไหนหมดนะไอ้คอมเมนต์พวกเด็กติดเกมเนี่ยไม่ได้สนใจหรอกแต่ไอ้พวกเซียนพระเนี่ยมันเอาสมองไปทิ้งไว้ไหนวะโอ
มันตามรูป
แต่ไม่มีใครเคยสอนเรื่องเส้นรอบวงไงอันเนี้ยมันความรู้ของคนที่เขาดูพระเป็นที่แบบว่าพลิกมานะสามวิสองวิรู้เลย ไอเราดูพระห้าวิไปนั่งหัวเราะฟราย ถูกป่ะมาเถอะพระเนี่ยนะเขามีวิธีดู เหมือนดูคนก็ดูปูนปั้นน่ะ ไอที่ดูนานน่ะ ถูกป่ะมันไม่เทพหรอก นี่เห็นป่ะ มัน ขนาดนี้แล้วเอาอย่างนะโอไอเหรียญเนี้ยผมจะบอกให้ บอกว่าสร้างทีหลังแล้วตัวตัดเส้นรอบวงมันตรงกับอะไรบ้าง ตรงกับศูนย์แปดผ่าปากก็ไม่ตรง ตรงกับศูนย์แปดไม่ผ่าปากก็ไม่ตรงตรงกับหลังอักษรประดิษฐ์ก็ไม่ตรง นะมันมีตรงกับของมันอยู่อันเดียว เออ นี่ไง เมื่อมันเส้นรอบวงคนละตัวมันคนละ body อ่ะ จะบอกว่าตัวตัดเดียวกันมันไม่ได้ออกแบบช่องเดียวกันเหรอ มันเป็นไปไม่ได้ ไม่ต้องไปแอปไม่ต้องไปคันปาก ไหนเถียงหน่อยดินะว่าเหรียญนะคนละขนาดเนี่ย ไอ้คำว่าขนาดเดียวกันเนี่ยโอ้มันมันมันไม่ใช่ว่ามองด้วยตาเปล่า มันต้องดูเนี่ยลักษณะของเส้นเนี่ย เนี่ยเห็นไหม เออนี่ แล้วทุกเหรียญเป็นงี้หมดไปดูดิ มันออกมาตัวช่องเดียวกันช่องมันเป็นแบบเนี้ยตรงไหนเว้าตรงไหนโค้งอ่ะ เออนี่มาอันเดียวกันมาล่ะแต่ถ้ารอยเก่าก่อนถอดอ่ะอันเนี้ยใช่เห็นไหม เป็นจั่วเนี่ย เราก็ไม่เข้าใจ แต่อันนี้เรื่องจริงนะไม่มีใครเข้าใจหรอกเพราะว่าหลักวิธีการดูเส้นรอบวงอ่ะมันเป็นความรู้เฉพาะของ นะผมที่ได้บอกไป มันเป็นความรู้แบบเป็นเหตุเป็นผลทางกระบวนการผลิต แบบวิทยาศาสตร์ วิธีการศึกษาพระเครื่องรอยต่อยานงานแก่บล็อกสดผมเป็นคนบอกทั้งนั้น ไอ้พวกนี้ไม่รู้หรอก เออถ้ารู้มันก็ไม่โดนพระเก๊กันหรอก อ่าท่านนั้นถามว่าทำไมผมทำคลิปดูพระแท้เก๊ภายในสามวิ ตลกคิดว่าตลก
อืม
เอาพระมาขายผมนี่ไปดูคลิปซื้อพระผมนี่ เออ อันเนี้ยเขาเรียกว่าคนดูพระโดยมีหลักการดูเห็นป่ะไปดูได้เลยไปเปิดรูปทุกเหรียญเลยเนี่ยของบล็อกไม่ผ่าปากอ่ะมันเป็นอย่างนี้ทั้งนั้นอ่ะ แล้วมันต้องเป๊ะจริงๆนี่อย่างเงี้ยเห็นป่ะ เนี่ย แค่หูยืดเห็นป่ะ ดูแค่นี้รู้แล้วว่าเก๊แล้วพอหูยืดเสร็จเสร็จแล้วคนละตัวเกิดอะไรขึ้นมีรอยถอดนี่ไง นะเหรียญแท้ เรียบตึงไม่มีรอยถอดห่วงกลม
อืม
ห่วงกลมไม่มีรอยถอด ห่วงกลมไม่มีรอยถอด โอ้โหมันไม่ใช่แบบโอ้โหมานั่งเทียบกันมองให้ตรงด้วยตาเปล่า มันต้องเท่ากันทั้งหมดเพราะมันออกมาจากช่องเดียวกัน เออแล้วมันนิดเดียวอ่ะยางยางยางเดี๋ยวงง ดูว่าแทนนี่ทุกเนื้อ เห็นไหมนี่ที่ผมทำคลิปไว้ไหม เชิดขึ้นเชิดขึ้น เชิดขึ้นเนี่ยมันจะไม่มันจะไม่ตรงแบงค์มันจะเชิดขึ้น เชิดขึ้น เชิดขึ้นเหรียญเก๊อยู่ไหนโอ เหรียญพระแทนเก๊อยู่ไหน
ในถุงนั่นแหละ
ถูกไหนอ่ะ
ในถุงที่ให้ไปเมื่อกี้อ่ะ
โอเค Are you ready ว่าเอ๊ะเอ๊ะ
มีสองเหรียญ
มิสเตอร์โอจัดให้คุณเห็นป่ะเนี่ย มันเชิดไหม มันรู้มันไม่เชิด
อืม
นี่ ของแท้มันเชิดขึ้นเห็นป่ะ นี่ของแท้มันเชิดขึ้น มันไม่ลู่ลงมันแหงนขึ้น เห็นป่ะอันนี้เป็นไง ไม่แหงนไง เห็นไหมของแท้มันแหงนหมด นี่ โค้งขึ้น นี่เซียนราชบุรีพลิกหลังดูแค่นี้รู้แล้วว่าจะจับหรือวาง สองวิไม่เกิน
อืม
เออมันไม่ใช่เรื่องเกินจริงธรรมดานะ ไอ้พวกคนดูพระไม่เป็นก็คิดว่าเกินจริงนะไอดอลมันส่องนานไง จริงๆไม่ได้ส่องนานหรอกซื้อเองไม่ได้หรอกมันต้องไปผ่านสายตาเซียนอก่อน ผมจะบอกให้ความจริงมันไปตีเขาเก๊ด้วย ถูกป่ะ
อืม
เออให้ตั้งราคาใหม่สิบล้านมันแพงไปโถ ไอคนให้ตั้งราคาใหม่มันจะไปตั้งสี่แสนมั้ง
อืม
มันไม่กลับมาตั้งสามล้านนะ มันคิดว่าคนฟังโง่ไง เออ อ่ะอย่างเงี้ย แท้หรือเก๊ เหรียญนี้แท้หรือเก๊ตอบหน่อย
เหรียญนี้แท้หรือเก๊ครับพี่พี่
อ่ะเหรียญนี้แท้หรือเก๊
เก๋
เห็นป่ะเว็บแรกคุณยังรู้ว่าเก๊เลย
อืม เก๋ครับเก๋เก๋ พี่สุรชาติพรประภัยเก๋พี่คนเกษตรเก๋พี่จักรพันธ์เก๋
เห็นป่ะเนี่ยเขาดูกันสองวิเอง
อืม
รู้จักไหมว่าเทพเหรียญเนี่ยเขาดูกันยังไง
อืม พี่สุพจน์บอกเก๋อ่า อืมอืม
อ่าเห็นยังว่าเทพเหรียญเขาดูกันยังไง
อืม เก๋ครับโอ้สวัสดีพี่สมชายด้วยนะ
เออพวกตัวจริงใช่ไหมกำมะลอเขาดูยังไง
อืม
ไม่ต้องไปนับไม่ต้องไปหมุนหาเขี้ยวตัดหรอก เห็นป่ะ พอเส้นรอบวงมันไม่ใช่อ่ะเนี่ยเหมือนกันได้ไหม เก๊เหมือนกัน เส้นรอบวงเดียวกันแท้เป็นไงเขามีเขี้ยวเห็นไหม
เก๋ ค่ะเก๋อ่า
เออเนี่ยแหละ เนี่ยเทพเหรียญเขาดูกันอย่างนี้
อาจารย์ใส่เสื้อตัวนี้แล้วโหดมากครับ
แปดปีแล้วเสื้อตัวนี้จะจะใส่เฉพาะเวลาจะเป็นคนที่แบบพูดไม่ค่อยเพราะ
อืมแบดบอยใช่ไหมพี่ เก๋อ่าเก๋ครับเก๋
เห็นป่ะเนี่ยเนื้อเงิน
อืม
เชิดไหม เชิด
อืม
นวะเชิดไหมเชิด
อืม
ทองแดงเชิดเออเทพเหรียญเขาดูกันแบบนี้
อืม
เออเทพเหรียญดูเองพูดเองอธิบายเอง
อืม
สองวิรู้แล้วแท้เก๊ ไม่ต้องไปแห่ให้ผู้หลักผู้ใหญ่ออกมาโอ้โอ้โอ้ ใช่แท้สามคนผมมีก็ขายอาจารย์รักอาจารย์รักมีก็ขายอาจารย์นะ คนนั้นคนนั้นมีก็ขายผมนะแท้สากล
อืม
เห็นปะ ฉะนั้นก็พลิกมาเขาดูเส้นรอบวง จบ สองวิ ไอ้แบบเนี้ยมันไม่มีใครรู้หรอกนอกจากเนี่ยแฟนเพจสันขวาน วิธีการดูบอกถามว่าทำไมผมจึงดูพระเร็ว
อืม
อ่ะคราวนี้คุณไปดูนี่นะใจเย็นๆไฮไลท์มาแล้ว อ่ะเราดูดิเห็นป่ะไอเหรียญนี้เห็นไหมคอเล็กไอแบงค์
อืม
ไอโอไม่เหนื่อยแล้วไอแบงค์มาแล้ว
อืม
คอเล็กอันนี้คอใหญ่มึงจะบอกว่าสองเหรียญนี้ตัวตัดเดียวกันฟรายไม่มีวัวปน
อืม
มึงเป็นไปได้เหรอเหรียญที่มันออกมาจากคนละช่องมันจะตัวตัดตัวเดียวกัน มันมีสองอย่างมโน ถูกป่ะ
อืม
มโนนะหนึ่งมโนสองปลอมแปลง ผมนั่งยันนอนยันยืนยันมันเป็นไปไม่ได้ที่เหรียญน่ะคนละเส้นรอบวง นี่มันจะออกมาจากตัวตัดเดียวกัน
อืม เก๋ครับอาจารย์เก๋ครับอ่า
อ่ามันเป็นไปไม่ได้ไอ้ทุกวันเนี้ยไอ้ที่เฮโลฟันตัดเดียวกันดูเดี๋ยวฟันตัดอ่ะของเนี่ยถ้ามันคนละเส้นรอบวงคือมันคนละออกมาจากตัวตัดคนละช่องอยู่แล้วคนละตัวอยู่แล้ว
อืม
เออ ยังบอกเท่าตัวเดียวกันตัวตัดเดียวกัน สมอง อ่าเนี่ยเห็นปะ ทำไมเมื่อกี้ผมให้ดูพ่อแทนทุกเหรียญเพราะอินทุกเหรียญไม่เหมือนกันนะ
อืม
อันนี้เด็ดเลยเดี๋ยวจัดให้ เหรียญนี้แท้หรือเก๊ แบตจะหมดด้วย
เหรียญนี้แท้หรือเก๊ครับอ่า
เออเหรียญนี้แท้หรือเก๊ เอานะ ยังไงผมก็ไม่โดนหลอกไปต้มหรอก
อืม
นะยังไงผมก็ไม่ใช่หมูที่โดนหลอกไปต้มหรอก
เก๊ครับมีรอยทอด
โดนต้มเสร็จจะไปต้มคนอื่นอีก
เก๊ดูง่ายอ่า
เหรียญนี้เก๊พอรู้ไหม ถ้าเป็นเซียนเขาจะรู้เลยว่าถ้าเป็นเหรียญแท้มันจะไม่อยาก
อ่า อืม
ผมจะบอกให้เหรียญแท้มันจะเคิร์ฟเลย
อืม เก๊ครับเก๊
นี่คุณดูนะ เหรียญแท้จะไม่อยาก
อืม อืม ศิลบง
เส้นรอบวง
อ่า
อ่ะเหรียญเก๊
สปาร์ตาก็เหมือนกันแบบเนี้ย
อยาก
อืม
ที่นี่เขาดูกันสองวิ
อืม อืม ใช้ได้จริงครับอ่า
ที่นี่ดูสองวิพอ ไม่ต้องไปส่องนาน แต่ทุกคนที่คุณฟังมาทั้งประเทศอ่ะ ถ้าไม่รู้เทคนิคเนี้ย ถูกป่ะ
อืม
ก็โดนหลอกไปต้มแบบนี้แหละ
ใช่ ผมก็ใช้วิธีการดูแบบนี้ครับอาจารย์อ่าอาจารย์โอ๊ตสุดยอดครับอ่า
อ่ะแล้วคุณเห็นไอ้นี่ไหมแบงค์
อืม
ไอ้เส้นไปมาไม่มีทิศทางอ่ะ เหมือนในเหรียญนั้นไหม
อ่า
คุณเห็นไหม ไอ้เส้นที่มันไปมาไม่มีทิศทางเนี่ยมันเหมือนในเหรียญนั้นไหม
อ่า
โอ้ยผมไม่มานั่งแค้นหรอกเลอะเทอะ
อืม
ผมจะบอกให้ผมแค่เห็นว่าเก๊กระจอกบอกห้าล้านแล้วมันหงุดหงิด มันเลี่ยน แล้วทุกวันเนี้ยยิ่งเห็นการแสดงละครการตอแหลของยิ่งโคตรเลี่ยน เห็นป่ะแล้วคุณเห็นเสี้ยนไหมเนี่ยเหมือนไหม
อืม
มันเหมือนอยู่ใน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 หลังเหรียญอะไรสักเหรียญไหม
รอยทอดครับอาจารย์
เออ
รอยทอดชัดเจนเลยครับเหรียญนี้
มีคนถามเหนื่อยยัง
อืม
ไม่มีวัวปนผมไลฟ์มาสิบปี
ใช่
คงเหนื่อยมั้ง
อืม
ผมไลฟ์ผมมาสิบปีผมคุยกับเพื่อนผมทุกคืนเนี่ย
อืม
ถูกป่ะผมมีความสุข
อืม
เนี่ยไอ้ที่มานั่งพิมพ์เนี่ยต้องถามว่ามึงอะเหนื่อยหรือยัง
อืม
เออเห็นป่ะฉะนั้นพระเก๊เห็นไหม มันจะมีเส้นที่ไม่มีทิศทางเพราะอะไรมันขัดบล็อก พื้นบล็อกมันเป็นทองเหลืองพอเวลามันขัดอ่ะมันก็จะเป็นรอย
อ๋อ อ๋อ
ขัดถูไปถูมา
อืม
ถ้าเกิดว่าบล็อกของพระแท้มันเป็นเหล็กชุบแข็ง
อันนี้ได้ประโยชน์อืม เออ
มันขัดยังไงก็ไม่เข้า
อืม
แต่ไอ้บล็อกพระเก๊มันเป็นทองเหลือง
อืม
ฉะนั้นนะคุณขัดอ่ะมันเข้า
อืม เยี่ยมเลยครับสอนตามหลักการความจริงสุดยอดครับพี่ชัดชัยอ่า
คือพลิกหลังมาเนี่ยสองวิรู้แล้ว
อืม โอ้โห
ผมจึงบอกว่าไอ้เหรียญแบบนั้นน่ะไปนั่งเถียงกันหาพระแสงของเงาอะไร
อืม
อะไรที่ผมบอกว่าแท้หรือผมบอกว่าเก๊กระจอกเนี่ยมันต้องกระจอกจริงๆ
อืม ชัดเจนครับอาจารย์โอ๊ตอ่า
เถียงอะไรไอ้คนไม่ยอมรับความจริงคือใคร
อืม
ฮะ ไอ้คนที่มันเสียผลประโยชน์มันไม่รับความจริงอยู่แล้ว
อืม
มันก็ดูว่ามันจะหลอกใครมาเป็นพวกมันได้ ไอ้ที่เป็นพวกกันก็ใครเซียนพระหลงแสง
อืม
เออ แล้วสุดท้ายเนี่ยนะผมถามนะปัจจุบันเนี่ยคนเก็บพระเนี่ยที่ไม่ใช่เซียนพระเนี่ย
อืม
เขาคอมเมนต์ว่าไงเอา
พี่สมชายบอกว่าเสี้ยนคมคมสเปะสปะในพระเกพี่สมชาย
ถูกไอ้แบบเนี้ยมีในพระเก๊ทุกเหรียญผมจะบอกให้จะเป็นแบบเนี้ย
พี่คณาทิพย์ส่งดาวหนึ่งร้อยดวงครับอ่า
สองวิพอบางคนบอกโอ้โหพี่ดูพระห้าวิโคตรเทพผมเทพ
อืม
ผมจะบอกให้แล้วไม่ใช่ผมคนเดียว นะ คนที่นี่ที่ได้รู้เรื่องราวของเส้นรอบวง ที่ได้รู้เรื่องราวของพระถอดซิลิโคนไอ้พระแบบนั้นน่ะใครดูเกินสามวิมั่ง
อืม